สวัสดีค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณจ้ะกราบขอบพระคุณคุณแม่จอยค่ะ ที่เมตตา ผลไม้ป้อนผลไม้กับคุณยายคำมูลนะคะ นี่ก็ ให้พ่อควานเอาให้นะคะให้คุณยายคำมูลก็มีกล้วยกับสับปะรดค่ะ คุณแม่จ๋าให้คุณยายได้กินทั้งกล้วย ทั้งสับปะรดจ้ากราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้คุณแม่มีความสุขความเจริญค่ะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมใจปรารถนาค่ะ หยิบจับสิ่งไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองค่ะ ธุรกิจการเงินการงานก็ขอให้ก้าวหน้าเจริญร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวจ้ากราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่เมตตาน้องช้างนะคะกราบขอบพระคุณจ้า ตอนนี้ก็ จ้าต้อง เด็ดเป็นลูกค่ะ ค่ะ เพราะว่า กินมองไอ
ควรบ่ได้เคยนี่ยังนี่
หวีไม่ได้ค่ะเพราะว่าหวีแข็งนะคะเนาะเอิญว่าหวีได้เนาะ ค่ะ ต้องเด็ดเป็นลูกให้คุณยายนะคะพ่อควานก็ค่อยๆเด็ดให้คุณยายได้กินไปนะคะกราบขอบพระคุณจ้า วันนี้คุณยายก็ได้กิน ผลไม้แต่เช้าเลยค่ะ ผลไม้หวานๆค่ะ วันนี้ ค่ะ คุณยายก็จะได้ชื่นใจค่ะ ได้กินหวานๆแต่เช้าเลยกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณแม่จอยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ นี่ค่ะ จ้าต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋าต้องขออนุญาตยุติการไลฟ์ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะจ้า
ครับผม
ควานเจมก็กลับมาแล้วค่ะนี่กล้วย 20 หวีนะคะมาแล้วค่ะ
มาแล้วนะครับผมนี่ครับผม
กลับ
20 ปีนะครับผม
ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่จอยค่ะที่เมตัตาคุณยายสำรวยค่ะ
คร บ
นี่ค่ะ
ชมครับผม
ค่ะ ขอให้คุณแม่จอยมีความสุขความเจริญค่ะ
ผมคนกินกันเลยนะครับเนาะเลี้ยงสร้างกินกันครับผมหวานบ่หวาน
ค่ะ
เปิดนาก่อนเปิดนาก่อน
ชิมมัน
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
นะ ชิมชิมครับชิมครับ
คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมใจปรารถนาค่ะ หยิบจับสิ่งไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองค่ะ ธุรกิจการเงินการงานก็ขอให้ก้าวหน้าเจริญร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไปนะคะ
หวานครับหวานดีครับผม
พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวจ้ากราบขอบพระคุณคุณแม่จอยค่ะ ที่เมตตาคุณยายสำรวยค่ะ จากตอนนี้ก็ พ่อควานมาแล้วนะคะ น้องเจมมาแล้วค่ะ ก็เลยได้เอากล้วยนี้นะคะ กล้วยทั้ง20 หวี ค่ะให้หนึ่ง ควานเขาได้ป้อนให้กับคุณยายสำรวยค่ะ จ้ะ
ครับผมนี่ครับ เขากินซาครับผมกินไป
ค่ะ
ไปเรื่อย
เรื่อยๆ ฟ้องไว้ครับ
จ้ะ คุณยายก็กินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ น้องเจมก็ หยิบออกให้คุณยายนะคะ นี่ค่ะกล้วยหวานๆนะคะ ค่ะหมดแล้วนะคะ
เอาหมดเลยหมดเลย
หมดเอาหมดเลย20หวีของยายเบิดเลย เออ20หวีของยาย ตอนนี้ก็ฝนมานะคะ คุณแม่คะเนี่ยค่ะ ก็น้องเจมส์ก็เก็บให้คุณยายอยู่นะคะนี่ จากฝนสีมาแล้วค่ะ ก็เลยต้องเก็บให้ คุณยายได้กินนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่จอยมากๆนะคะ
ครับขอบคุณนะครับผม
จ้ะกราบขอบพระคุณค่ะคุณยายก็ได้กินกล้วยหวานๆนะคะ ทั้ง20ปีคุณยายก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋าค่ะ ใช้เวลา <laughs> ประมาณชั่วโมงไหมเนาะ ประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะคะนะค่ะแล้วก็ให้ คุณยายสำรวยได้กินกล้วยหวานๆนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ดูบรรยากาศตอนนี้ที่สวนไทยๆนะคะเนี่ยค่ะ ก็มี ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ คุณแม่คะ ค่ะฝนก็ลงเม็ดมาแล้วนะคะ มืดครึ้มมาเลยค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จอยค่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญที่เมตตาคุณยายสำรวยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะขอให้ร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณจ้า